วัดโนนคูณน้อยนะครับ อยู่ที่อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ เป็นวัดที่ มีความสวยงามมากมีผู้คน เข้ามาท่องเที่ยว มาสักการะกราบไหว้ ทุกวันนะครับ ภายในวัด จะประดับไปด้วยดอกไม้นะครับ แล้วก็มีต้นไม้ร่มรื่น ครับ จัดบรรยากาศในการถ่ายรูป ไว้รองรับ ญาติธรรมที่มาวัด อย่างสวยงามทีเดียวนะครับ จะมีซุ้ม ดอกไม้นะครับ มีทั้งสีเหลืองสี แดง มีดอกไม้หลายชนิดมากนะครับ แล้วก็มีจุดเช็คอินไว้ให้สำหรับท่านที่ต้องการถ่ายรูป นะครับได้มาถ่ายรูป ครับก็มีพุทธศาสนิกชน ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับ มาท่องเที่ยวมา กราบไหว้ครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ วัดโนนคูณน้อยนะครับ